ลัคนาราศีธนูมีใครธนูบ้าง นะฮะ สวัสดีนะคะคุณเจนนี่ค่ะมาแล้วนะฮะ ลัคนาราศีธนู ดาวศุกร์ย้ายวันนี้ ดาวอาทิตย์ก็ย้ายวันนี้ย้ายเมื่อกี้นี้ ฉะนั้น ชาวลัคนาราศีธนู ดวงจะโดดเด่นมากเพราะดาวศุกร์มาจากเรือนลาภะแล้วไปเป็นกระดุมพระกระดุมพระคือเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภมาอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นเทวีโชค ที่สำคัญคืออยู่กับอังคารคู่มิตรอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุ การเงินจะดีการทำมาหาแดกจะดีมากหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีความสำเร็จดีในเรื่องของการหาทรัพย์อย่างมากสวัสดีคุณอรวรรณนะฮะสมาชิก VIP นะ สวัสดีคุณกนกวรรณนะคะ นะคุณกนกวรรณแล้วก็คุณหม่องมาแล้วนะคะนะฮะอ้าว นะฮะ ชาวลัคนา ราศีอะไร ลัคนาราศี ธนู นะ ดวง จะมีความสำเร็จที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน ใครนะครับที่จุกจิกเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องบัตรเครดิต นะฮะจะคลี่คลายไปในทางที่ดี <coughs> แล้วก็ นะครับใครที่มีหนี้สินอยู่ จะโปะจะปิดหรืออะไรหนี้สินให้เบาบางลงได้จะดีมาก <coughs> โอ้ยพูดเยอะมันก็เจ็บคอบ้างนะ อะไรแกแอมเป็นอะไร แกแอมเป็นอะไรแกแอมก็หิวข้าวมั้งก็บอกอยู่แล้วเนี่ยว่าพูดเยอะมันเจ็บคอถามแกแอมเป็นอะไรอีก นะคะ ไม่ได้บ่นอะไรก็อธิบายให้ฟังเฉยๆ ใครจะไปกล้าบ่นอะไรเราก็แค่พูดเหน็บๆเท่านั้นเอง <laughs> นะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูอีกนั่นแหละ ดาวไปชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินตั้ง3ดวง ดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนการงานโคจรอยู่ในเรือนการเงิน งานคือเงินเงินคืองานจะมีอินคัมเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วง สบายใจได้เลย นะ สบายใจได้เลย การเงินจะดีมากมีโอกาสที่จะพบความก้าวหน้า มีความสำเร็จต่างๆนะมีความสำเร็จในทุกๆด้าน ในช่วงจังหวะตรงนี้ ส่วนในเรื่องความรักนั้น คนโสดมีโอกาสพบคนที่ ถูกใจหรือมีคนที่มีเขาเรียกว่า ที่ดีมาถูกใจ นะฮะ แต่ตอนนี้ผมเน้นนะธนูเนี่ยตั้งใจทำมาหาแดกเธอเพราะว่า ทั้งศุกร์ทั้งอังคารทั้งพุธไปอยู่ร่วมกันในเรือนการเงินดาวเจ้าตัวคือดาวพฤหัสไปเป็นราชาโชคเป็นอยู่แล้วแล้วอยู่กับดาวเกตเนี่ยเดินทางเนี่ยมีลาภผลเท่านั้นแหละ นะขอให้โชคดี นะครับ นะครับ นะครับนะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนู นะผมบอกเลยนะฟังอีกรอบนะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภ แล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งเทวีโชค เจ้าเรือนลาภไปอยู่ในเรือนการเงินเสี่ยงโชคไว้เลยมีโอกาสจะรับทรัพย์จากการเสี่ยงโชค นะครับธนูนะ แต่ ชาวลัคนาราศีธนูอีกนั่นแหละ นะครับช่วงนี้ ดาวที่ไปอยู่ในตำแหน่งเรือนการเงิน3ดวงเนี่ยอย่าไปเก็บตัว นะโดยธรรมชาติของธนูเนี่ยมันโก่งธนูเข้าไปที่เป้าหมายเนี่ย มันเป็นคนที่มีไอเดียมี passion มันมีความคิดมีอะไรของมันอยู่แล้ว นะฮะอย่าพยายามเก็บตัวเพราะคนธนูมันเป็นคนที่ ช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้เลยพยายามหาโอกาส นะครับที่ มีจังหวะอะไรที่ดีเนี่ยงานเล็กงานน้อยได้เงิน ตามที่ตั้งใจไม่ตั้งใจทำไปก่อนนะเงินรออยู่เท่านั้นแหละช่วงเนี้ย นะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะ นะฮะไปอยู่กับดาวเสาร์เนี่ยมีโอกาสได้เดินทางนะ มีโอกาสได้เดินทาง พบผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ ซึ่งก็จะให้ความสำเร็จมาอยู่และอาทิตย์ไปอยู่กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟพยายามมีพลังอย่าไปจับเจ้านั่งนั่งนอนนอนมันควายเผือกอยู่ไม่ได้นะเว้ยธนูบอกก่อนนะ นะฮะนะเอ้า ถัดจาก ลัคนาราศีธนู นะครับ ก็มาถึงชาวลัคนาราศีมังกร อาจารย์ไม่ทักผมเลยโอ้โห ขอโทษทีนะฮะอ่านไม่ทันน่ะ มันก็นึกดาวอยู่เนี่ยบางทีมันก็ไม่ทักขอโทษนะ แค่นี้ปัญหาเหรอ <laughs> ผมแซวเล่นนะ ใครเนี่ยสเต็กจ็อบเนี่ยคุ้นๆนั่นเนี่ยสเต็กจ็อบเนี่ย ธนูครับอาจารย์คุ้นๆนั่นเนี่ยสเต็กจ็อบเนี่ยต้องเป็นเพื่อนผมแน่ๆกัลยาณมิตรผมแน่ๆใช่ไหมเนี่ยต้องเป็นพี่โจ้สามกระเดื่องแน่ๆเนี่ยสเต็กจ็อบเนี่ย นะฮะนะฮะ นะ คุณเคอะไรคุณเกตเหรอฮะหรืออ่านว่าเคที่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมอ่านผิดแน่เลยสวัสดีค่ะดึกแล้วยังอุตส่าห์มาไลฟ์น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะคะ นะชอบเสื้ออาจารย์ เอฟไหมล่ะ <laughs> แม่นะฮะเอ้า นะครับโจนี่คิดถึงแล้วเนี่ย พี่โจมากูหิวสเต็กเลยแล้วแม่งจะ5 ทุ่มกว่าจะไปกินสเต็กที่ไหนวะตอนเนี้ย หิวเลยหิวเลยเอ้า